สวัสดีครับ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับที่ท่านติดตามแล้วผมบอกว่า คลิปนี้จะมาสอนวิธีการปั้นน้ำตาลนะครับ ก็มาแล้วนะครับ ก็สำหรับท่านที่ติดตามอยู่ก็มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับน้ำตาลที่เราพร้อมแล้ว เราก็จะสอนวิธีการปั้น เริ่มต้นนะครับ เราก็จะปั้นตัว ง่ายๆก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า น้ำตาลเราจะ เอามาตีนวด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 ก่อนนะครับ บางหรือเปล่าไม่รู้นวดอย่างนี้นะครับ ให้มันเป็นสีเพื่อเหมือนการฟอกเหมือนเป็นการฟอกเอาอากาศเข้าไปนะครับ ตัวนี้ผมจะปั้นเป็นรูปม้านะครับ ลองดูว่ามันจะเป็นม้าไหม แต่จริงๆในการปั้นนะครับเราเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาตัวอาจารย์ก่อนนะครับ ทุกคนที่ฝึกน้ำตาลปั้นต้องปั้นตัวนี้เป็นก่อนนะครับ นั่นก็คือรูปลิงนะครับ ตัวนี้จะเอาเป็นลิงก่อนนะครับ เพราะว่าทุกคนที่ปั้นน้ำตาลจะต้องปั้นลิงเป็นนะครับ เพราะลิงคือตัวอาจารย์นะครับเขาจะ ไปเรียนที่ไหนเขาก็จะสอนให้ปั้นตัวลิงก่อนนะครับ อันนี้คนรุ่นเก่าๆเพิ่งเรียกว่า คนปั้นลิงนะครับ สาเหตุมาจากอันนี้แหละ นะครับ ขึ้นน้ำตาลขึ้นรูปมาให้ขึ้นเป็นแท่งอย่างนี้นะครับ ทำรูปให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ พอได้รูปอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็จะใช้กรรไกร เล็กๆนะครับ ตัด1 ที 2 ที 3 ทีแบ่งให้เท่าๆกันนะครับ เวลาดึงนะครับ หยิบนิดเดียวแล้วก็เอานิ้วแนบไปอย่างนี้แล้วก็ดึงนะครับ นี่เป็นหางลิงนะครับ จะได้หักขากับหางแล้วนะครับ ก็หั่นคอหั่นเบาๆนะครับเพราะบางคนหั่นคอขาดเลยนะครับ ตัด1 ที 2 ทีเป็นปากนะครับ แล้วกดลงจะเป็นตาแล้วนะครับ จะมีตาแล้ว แล้วก็ทำแขนนะครับ แค่นี้ท่านก็จะได้รูปลิงแล้วนะครับ ก็อยากให้สวยหน่อยก็ใส่หูเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ใส่หูเข้าไปนะครับ นะฮะนี่ก็จะได้รูปลิงแล้วนะครับ นี่นะครับคือรูปลิงง่ายครับ ตัวนี้ง่ายมากนะครับ ไว้ติดตามตัวต่อไปนะครับ